เตรียมตัวเคารพท่านประธาน เรียบ เอ้า ต่อไปเจ้าหน้าที่ลูกเสือโรงเรียนกองบินราชานุเคราะห์หนึ่ง อัญเชิญพระบรมรูปจำลองสมเด็จพระปรเมนตัวถวายความเคารพพระบรมรูปจำลองพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้า นั่ง น้อมนบ หากพระองค์ พระทรงดีมใส ให้มีใจ รักษา ศาสนา ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทั่ว ลบ สวมหมวก
โดยมีพระราชประสงค์ ที่จะฝึกอบรมบ่มนิสัยให้ประชาชนชาวไทย มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม มีความพร้อมทั้งสติปัญญา ความร่วม
ห้องระเบียบครับ
ร่วมรักสามัคคี รู้จักวินัย รู้จักเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม ดังนั้น ชนให้เป็นคนที่มีคุณภาพในอนาคต ต้องรู้จักมีเหตุ มีผล รู้จักหน้าที่ของตนเอง รู้จักรับผิดชอบ ต่อสังคม